สี่ อิทธิมุตตเถระคาถา ภาสิทธิของพระอธิมุตตเถระ ทราบว่า ท่านพระอธิมุตตเถระได้กล่าวคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ภิกษุผู้ขวนขวายในการบำรุงร่างกาย ยังติดสุขอยู่ทางร่างกายเมื่อสิ้นชีวิตโดยพลันจะมีความเป็นสมณะที่ดีได้ที่ไหน ห้า มหานามเถระคาถา ภาสิทธิของพระมหานามเถระ ทราบว่า ท่านพระมหานามเถระได้กล่าวคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสิบห้า มหานามะ ท่านนี้กำลังจะเสื่อมประโยชน์ เพราะภูเขาเนสาทกะ อันมากไปด้วยหมู่ต้นโมกมันและต้นอ้อยช้าง เป็นขุนเขาที่สมบูรณ์ด้วยร่มเงาและน้ำ ปกคลุมไปด้วยพุ่มไม้และเถาวัลย์นานาพันธุ์ หก ปาราปริยะเถระคาถา ภาสิทธิของพระปาราปริยะเถระ ทราบว่า ท่านพระปราปริยะเถระได้กล่าวคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสิบหก เราละผัสสายตนะหกได้แล้ว คุ้มครองสำรวมระวังทวารหกด้วยดี กำจัดสัพพกิเลสอันเป็นมูลราก แห่งวัฏทุกข์ได้หมดแล้ว จึงหมดสิ้นอาสวะ เจ็ด ยสะเถระคาถา ภาสิทธิของพระยสะเถระ ทราบว่า ท่านพระยสะเถระได้กล่าวคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เราลูบไล้ดีแล้วนุ่งห่มดีแล้วประดับด้วยเครื่องอาภรณ์ทุกชนิด บรรลุวิชาสาม ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว แปด กิมพิละเถระคาถา ภาสิทธิของพระกิมพิละเถระ ทราบว่า ท่านพระกิมพิละเถระได้กล่าวคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสิบแปด วัยย่อมร่วงโรยไปเร็วมาก รูปที่เป็นอยู่อย่างนั้นย่อมปรากฏแก่เรา เหมือนกับสิ่งอื่นๆเราระลึกถึงร่างกายของเราผู้อยู่ไม่ปราศจากสติ เหมือนกับร่างกายของผู้อื่น
เก้า วัชชีปุตตะเถระคาถา ภาษิตของพระวัชชีบุตรเถระ ทราบว่าท่านพระวัชชีบุตรเถระได้กล่าวคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ท่านพระอานนท์โคตมโคต ท่านจงเข้าไปยังสุมทุมพุ่มไม้ กำหนดนิพพานไว้ในใจ เพ่งฌานไปเถิด และอย่าประมาท เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นจะช่วยอะไรท่านได้
อิสิทัตตเถระคาถา ภาสิทธิของพระอิสิทัตตเถระ ทราบว่า ท่านพระอิสิทัตตเถระได้กล่าวคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ขันธ์ห้าเรากำหนดรู้แล้ว ขันธ์เหล่านั้นดำรงอยู่อย่างถูกตัดรากถอนโคนแล้ว ความสิ้นทุกข์เราได้บรรลุแล้ว เราจึงถึงความสิ้นอาสวะแล้ว หนึ่ง อุตรเถระกถา ภาสิทธิของพระอุตรเถระ ทราบว่า ท่านพระอุตรเถระได้กล่าวสองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ภพที่เที่ยงสักภพก็ไม่มี หรือแม้สังขารที่เที่ยงก็ไม่มี ขันธ์เหล่านั้นย่อมเวียนเกิดและเวียนดับไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เรารู้โทษอย่างนี้แล้วจึงไม่มีความต้องการภพ สลัดออกจากกามทุกอย่างได้ถึงความสิ้นอาสวะแล้ว สอง ปินทลภารทวาชะเถระคาถา ภาสิทธิของพระปินทลภารทวาชะเถระ ทราบว่า พระปินทลภารทวาชะเถระได้กล่าวสองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชีวิตของเรานี้ หาเป็นไปโดยไม่สมควรไม่ อาหารทำใจให้สงบไม่ได้ แต่เราเห็นว่าร่างกายดำรงอยู่ได้เพราะอาหาร จึงได้เที่ยวแสวงหาอาหารโดยทางที่ชอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ด้วยว่านักปราชญ์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ได้กล่าวการไหว้ และการบูชาในตระกูลทั้งหลายว่า เป็นเปลือกตม เป็นลูกศรอันละเอียดซึ่งถอนขึ้นได้ยาก เป็นสักการะที่คนชั่วละได้ยาก สาม วัลลิยะเถระคาถา ภาสิทธิของพระวัลลิยะเถระ พระวัลลิยะเถระเมื่อจะพยากรณ์พระอรหันต์จึงได้กล่าวสองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิงเข้าไปในกระท่อมมี ห้าประตู พยายามเวียนเข้าออกทางประตูเนืองเนือง หนึ่งร้อยยี่สิบหก จงหยุดนิ่งอย่าวิ่งไปนะเจ้าลิง พระเจ้าอาศัยเรือนคืออัตภาพไม่ได้ เหมือนดังการก่อน เจ้าถูกเราข่มไว้ด้วยปัญญาแล้วจักไปไกลไม่ได้เลย สี่ คังคาตีริยะเถระคาถา ภาสิทธิ์ของพระคังตาตีริยะเถระ พระคังคาตีริยะเถระเมื่อจะพยากรณ์พระอรหันต์จึงได้กล่าวสองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เราสร้างกระท่อมด้วยใบตาลสามใบ อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา บาทของเราเหมือนหม้อสำหรับตักน้ำมารดศพ และจีวรของเราเหมือนผ้าบังสุกุล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในระหว่างสองพรรษาเราพูดเพียงคำเดียว ระหว่างพรรษาที่สาม เราทำลายกองความมืดได้แล้ว ห้า อชินนเถระคาถา ภาสิทธิ์ของพระอชินนเถระ พระอชินนเถระเมื่อจะให้ภิกษุทั้งหลายสังเวช จึงได้กล่าวสองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ถึงแม้ว่าบุคคลจะมีวิชาสามละมัจจุราชได้ไม่มีอาสวะ คนพาลทั้งหลายที่ไม่มีความรู้ย่อมดูหมิ่นบุคคลนั้นว่าเป็นผู้ไม่มีชื่อเสียง หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วนบุคคลใดในโลกนี้เป็นผู้มักได้ข้าวและน้ำ ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นจะเป็นคนชั่วช้าเลวทราม ก็เป็นที่สักการะนับถือของพวกเขา หก เมลชินเถระคาถา ภาสิทธิ์ของพระเมลชินเถระ พระเมลชินเถระเมื่อจะบรรลือสีหนาฏจึงได้กล่าวไว้สองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อใดเราได้ฟังธรรมของพระศาสดาผู้ทรงแสดงอยู่ เมื่อนั้นเรารู้ธรรมทั้งปวง จึงไม่รู้สึกสงสัยในพระศาสดาที่ใครๆชนะไม่ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ซึ่งเป็นผู้นำหมู่แกล้วกล้าเป็นอันมาก ประเสริฐเลิศกว่าสารถีทั้งหลาย เราไม่มีความสงสัยในมรรคหรือข้อปฏิบัติ เจ็ด ราธเถระคาถา ภาสิทธิ์ของพระราธเถระ พระราธเถระเมื่อจะชมเชยภาวนา จึงได้กล่าวไว้สองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม เรือนที่มุงไม่ดี ฝนย่อมรั่วรดได้ฉันใด จิตที่ไม่ได้อบรมราคะย่อมรั่วรดได้ฉันนั้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เรือนที่มุงดีแล้วฝนย่อมรั่วรดไม่ได้ฉันใด จิตที่อบรมดีแล้วราคะรั่วรดไม่ได้ฉันนั้น แปด สุราธเถระคาถา ภาสิทธิ์ของพระสุราธเถระ พระสุราธเถระเมื่อจะพยากรณ์พระอรหันต์จึงได้กล่าวสองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ด้วยว่าชาติของเราสิ้นไปแล้ว คำสั่งสอนของพระชินเจ้าอยู่จบแล้ว ทิฏฐิและวิชาคือข่ายเราละได้แล้ว ตัณหานำไปสู่ภพเราถอนได้แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบหก เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นเราได้บรรลุแล้ว ความสิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งปวงเราได้บรรลุแล้ว เก้า โคตมะเถระคาถา ภาสิทธิ์ของพระโคตมะเถระ พระโคตมะเถระเมื่อจะพยากรณ์พระอรหันต์ จึงได้กล่าวสองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มุนีทั้งหลายไม่พัวพันในเหล่าสตรีทั้งหลายย่อมนอนเป็นสุข เหล่าสตรีที่หาสัจจะได้ยากแสนยาก บุรุษต้องคอยระแวดระวังตลอดกาลทุกเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กามเราได้ประพฤติเพื่อฆ่าเจ้าได้แล้วบัดนี้เราจะไม่เป็นเจ้าหนี้ เดี๋ยวนี้เราบรรลุนิพพานที่บุคคลไปแล้วไม่เศร้าโศก สิบ วัสสภเถระคาถา ภาสิทธิ์ของพระวัสสภเถระ พระวัสสภเถระเมื่อจะติเตียนความปรารถนาเลวทราม จึงได้กล่าวสองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บุคคลผู้ลวงโลกย่อมฆ่าตนก่อนภายหลังจึงฆ่าผู้อื่น บุคคลผู้ลวงโลกนั้นย่อมฆ่าตนได้ง่าย เหมือนในพรานนกหาอุบายฆ่านกด้วยนกต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ ท่านสุชัมบดีบุคคลผู้มีวรรณะภายนอกไม่ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ เพราะพราหมณ์ต้องมีวรรณะภายใน ผู้ใดมีกรรมชั่วผู้นั้นแลเป็นคนชั้นต่ำ หนึ่ง มหาจุนทเถระคาถา ภาสิทธิ์ของพระมหาจุนทเถระ พระมหาจุนทเถระเมื่อจะสรรเสริญอุปนิสัยที่หนักแน่นและการอยู่อย่างสงัดจึงได้กล่าวสองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด การฟังด้วยดีเป็นเหตุให้การศึกษาเจริญ การศึกษาเป็นเหตุให้ปัญญาเจริญ บุคคลรู้ประโยชน์ได้ ก็เพราะปัญญา ประโยชน์ที่บุคคลรู้แล้วนำความสุขมาให้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ภิกษุพึงใช้เสนาสนะที่สงัด พึงประพฤติธรรมที่เป็นเหตุให้หลุดพ้นจากสังโยชน์ ถ้ายังไม่ประสบความยินดีในเสนาสนะที่สงัดและโมกขธรรมนั้น ก็ควรเป็นผู้มีสติรักษาตนอยู่ในหมู่ สอง โชติทาสะเถระคาถา ภาษิตของพระโชติทาสะเถระ พระโชติทาสะเถระเมื่อจะสอนพวกญาติผู้ถือความบริสุทธิ์ภายนอกในลัทธิต่างๆจึงได้กล่าวสองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งผู้มีความพยายามร้ายกาจ เบียดเบียนมนุษย์ทั้งหลายด้วยการกระทำที่เจือไปด้วยความผลุนพลันก็ดี ด้วยการทำให้มีความประสงค์ต่างๆกันก็ดี แม้ชนเหล่านั้นก็ย่อมเกลียดตนลงในเหตุนั้นเหมือนกัน เพราะกรรมย่อมไม่สูญหาย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม เขาย่อมเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นที่ตนทำไว้โดยแท้ สาม เหรัญญิกานิเถรคาถา ภาษิตของพระเหรัญญิกานิเถระ พระเหรัญญิกานิเถระเมื่อจะตักเตือนน้องชายจึงได้กล่าวสองคาถาไว้ดังนี้ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วันคืนผ่านพ้นไปชีวิตย่อมดับไป อายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นไป เหมือนน้ำในแม่น้ำน้อยสิ้นไป หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมื่อเป็นเช่นนั้นคนพาลถึงทำบาปกรรมอยู่ก็ไม่รู้สึกตัว ภายหลังก็ได้รับทุกข์แสนสาหัสเพราะบาปกรรมนั้นมีผลเลวทราม